สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำนะฮะ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วครับ โอ้โห มาอีกหนึ่งล็อตใหญ่ อีกหนึ่งล็อตใหญ่จะเต็ม โอ้โห มืดตึบ นี่ ตะวันออกนะครับ โอ้โห ฟ้าแลบฟ้าแลบแพบแพบ มาแล้วครับ เราไม่กลัว ฝนตกยังไงเราก็ไม่กลัว ท่วมเราก็ไม่กลัว เพราะเรามี ท่อสูบน้ำซิ่งอยู่นี่แล้ว นี่ยกหางรอแล้วนะพุทโธ นี่เห็นป่ะครับ โคตรใหญ่ ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าขานิดนึง <laughs> โอ้ นี่ครับ ตั้งท่ารอแล้วนะฮะ กระต่ายจะทำงานแล้วกระต่าย กระต่ายพร้อมสูบ <laughs> นี่พญานาคครับพญานาคครับ เจอท่อกระต่ายซิ่ง ท่อกระตากระต่ายซิ่งนะครับ โอ้โห พญานาคยอมอ่ะ ตอนเนี้ย <laughs> จุดระเบิดด้วย เก้าห้า นะฮะ สุดยอดเลย อืม เตรียมพร้อมสูบนะฮะ <laughs> อ่า ต่อคันนี้ครับ ดาก้อน สามพัน เปลี่ยนปั๊มเป็นปั๊มสายนะครับ เสร็จแล้ว มีฝาปั๊มเทอร์โบด้วย ถอดเกลี้ยงเหลือแต่กล่องนะครับ ข้างอะไรก็ ไม่มีแล้ว ถอดหมดแล้ว เครื่องก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะ เครื่องสภาพก็ไม่ค่อยไหวแล้ว ไอควันพุ่งแล้วนะครับ อันนี้เปิดแอร์อยู่ เปิดแอร์ ก็แจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามารับรถพรุ่งนี้แปดโมง โอ้ โอ้ยลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นสบายสบาย เดี๋ยวดับเครื่องก่อนหนวกหูแล้ว ไม่ไหวแล้ว วัดรอบ รอบขึ้นปกตินะครับ ใช้ได้ แอร์ใช้ได้ครับ วัดรอบ แอร์ทำงานปกติ โอ้เงียบ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ <laughs> โอ้โห วังเวงเลยอ่ะ พอดับเครื่องทีนึง สุดยอด ก็ตามสภาพนะครับ ปั๊ม test มาได้สมบูรณ์แล้ว นะฮะ พอเครื่องมันร้อนปุ๊บ มันเริ่มอึกอักอึกอักนะฮะ ควันมันพุ่งเลยนะครับ ดึงก้านวัดควันพุ่งเลย เพราะเครื่องคันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะฮะ ข้างในเป็นขี้โคลนแล้วอ่ะ เนี่ยเปิดข้างในเนี่ยเป็นขี้โคลนเลย นะครับ ถ้าจะมาบอกว่าเครื่องไม่นิ่ง เครื่องไม่เร่งไม่แรงนี่ อ่า ต้องแยกแยะด้วยนะครับ เนี่ยตอนทำปั๊มเสร็จนะตอนทำปั๊มเสร็จเนี่ยเร่งปุ๊บเนี่ยควันออกเป็นลูกเลย ควันออกท้ายนี่ดำเลยนะ เบิ้ลเร่งตั้งนานอ่ะแค่เปลี่ยนปั๊มเป็นปั๊มสายแสดงว่าของเดิมนี้เร่งไม่ออกเลยนะ เนี่ยผมล้าง น้ำดำปีเลย เนี่ย ดำเต็มไปหมดเลย พุ่งไปนู่น อย่างเงี้ยรถเล่ครับรถเล่รถขายของ เนี่ยทำปีเลยนี่ เนี่ยกว่าจะไม่มีควันนะครับ ต้องเราก็ต้องให้เขาไปวิ่งด้วยนะวิ่ง วิ่งล้างเขม่านะครับ เพราะว่าคุยเขาแล้ว นะฮะคุยเขาแล้วเขาเข้าใจนะครับ เพราะเร่งตรงนี้ไม่มีควันแล้วนะแต่เวลาวิ่งท่อมันจะมีเขม่าออกนะครับ อืมกันขโมยมันจะล็อกออก <laughs> เฮ้ยเนี่ยกลัวกันขโมยมันล็อกเว้ย ไม่มีอะไรครับวันนี้มีแต่รถที่ ทำทำค้างๆนะครับ คันนี้ก็ที่ว่าหนูกัดสายไฟ กัดหมดข้างในเนี่ยกัดหมดเลยข้างในเละ วันนั้น วันนั้น ดูดฝุ่นออกหมดแล้วนะ วันนี้เปิดมาเนี่ยตอนแรกจอดตรงนี้อยู่สองวัน เปิดมายังมีขี้หนูอยู่เลยอ่ะแสดงว่ามันยังไม่ออกไปไหนนะมันยังอยู่ในนี้แหละ มันยังอยู่ในนี้หรอก ขี้เต็มเลยต้องมาดูด เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดออกอีกโอ้โห รถดีๆนะครับกัดเละเทะหมดเลย โอ้เวลาก็ โอ้โห พี่น้องเอ้ย วันดีเนี่ยฝนแต่ฝนที่เนี่ยมันตกทุกวันเลยนะตกตอนกลางคืน ตกตอนกลางคืนนะ ช่างใส่ปั๊มนะครับ กว่าจะเสร็จ ก็ได้เวลาถอนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้ไปนะฝนตก เมื่อกี้เครื่องเล่นก็เก็บแล้วสวนสนุกแล้ว พอมืดฟ้ามัวดินมาเก็บเลย ตอนนี้ว่า ตอนนี้ว่า เขายังไม่เก็บเด็กยังเล่นอยู่นี่ทำคลิปไม่ได้เลย <laughs> มีแต่เพลง เพลงเพลงเพลงสดนี่ไม่เท่าไหร่ โอ้โห ใช้ถ่ายอยู่แล้วแพลบเข้ามาในบ้านเนี่ยทำไง <laughs> วันนี้ค่ำนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ลมเย็นๆพัดสบายๆนะครับ โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่งงาน ส่งงานคันนี้นะครับ ส่งงานแล้ว เสร็จแล้ว ปื๊ด อ้าว เฮ้ย บ่ขึ้นบ่ขึ้น มาช่วยดึงหน่อยดิ เอ็งมาช่วยดึงดิ เออ นี่ ระบบอัตโนมือ อ้าว เฮ้ย ให้มันหัวทิ่มวะ
ไม่ตรงหรอก
อืม เอามือ เอา เออ อืด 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 เอื้อโอ้โห โอ้อัตโนมัติ
ยาง
อัตโนมัติที่ยากลำบากซะเหลือเกิน ล็อกรถ
ทางบ้านเริ่มมีเสียง
โอ้เซ็นทรัลล็อกอะไรวะ ใช้ไม่ได้แล้ว
สามห้าสอง
เอ๊ะ ล็อก ล็อกฝั่งนู้น เปิดล็อกฝั่งนู้น กุญแจอยู่นี่แล้ว ต้องง้างไว้ดิ ต้องง้างไว้ด้วย ต้องเอามือง้างมือเปิดนอกไปด้วย เออ
เก่าต้องเป็นอย่างนี้
เออ รถรุ่นเก่าต้องเป็นงี้แหละ ต้องง้างมือเปิดไว้ด้วย เวลาล็อก ถ้าเราปิดธรรมดามันจะเด้งขึ้น เสร็จแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ <sighs> ทั้งวัน อันนี้ร้านเขาทำนะครับ ผมมีหน้าที่เก็บงานแล้วก็ล้าง เออ มาแล้วเว้ย นู่นแล้วนู่น ตกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ลมมาแล้ว ลมแรงด้วย นี่ อีกหนึ่งคันครับ เข็นเข้ามา ตอนมืดๆ สวนสนุกลัดดาอินเตอร์ <laughs> ฝนมาเก็บไม่ทันเลย สวนสนุก ทำไปทำมาครับ คลัตช์รั่ว คลัตช์รั่วก็เลยเข็นเข้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้แต่เช้านะครับ นะฮะ จะได้ไปทำงานทำการหาเงินต่อนะครับ เข็นเงินเข้ามานะครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเลย ตกแล้ว <laughs> ลมพัดแรงด้วย คันนู้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนู่น เจ้ายังอยู่ในป่าตรงนั้นต่อไปนะจ๊ะ <laughs> นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะ ช่องโกเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม เอ่อ ก็มีสาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับ อาจจะไม่ ได้ดังใจพี่น้องทุกท่านนะฮะ ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ แบบ ถ่ายกันแบบว่าเรียลไทม์นะ แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ ทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง <laughs> เอากันแบบเถื่อนๆดิบๆนี่แหละ ไม่ค่อยอยากตัดต่อเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ พูดคุยสนุกสนาน ถึงจะไม่ได้เจอหน้ากันก็ขอถ่ายทอดความรู้สึกผ่าน โซเชียล เอ้ย โซเชียลนะฮะ YouTube เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะฮะบ้านใครน้ำท่วม บ้านใคร ได้รับความเดือดร้อนก็ ส่งกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะฮะ นะครับผมของผมนี่ก็ ห้าสิบห้าสิบนะตอนนี้น้ำก็ปิ่มๆรอบบ้านนะเนี่ยในดง ในดงหญ้านั่นน่ะน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ถ้าซัดมาอีกสักสองสามลูก ก็ผมก็จะตามตามพี่น้องที่น้ำท่วมไปด้วยกันนะฮะ <laughs> นะครับผมผมเตรียม ผมผมเตรียมท่อพญากระต่ายไว้แล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่พญานาคท่อพ่อท่อพญากระต่าย ตากระต่ายนะครับ โอเคนะครับหลับฝันดีนะฮะสวัสดีครับ